เออ
ให้ก่อนดำเนินเนาะ
เจ้าเลยถือ ฮะ
ดำเนินการเถอะเนาะ
เออ
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีพ่อพี่น้อง
ทีมงานอินดี้
สวัสดี พี่น้อง
วันนี้ ทัวร์สวรรณเขตนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้
ทักทายสบายดีเด้อโอ้ยดู อ้าวสบายดีไหมมึง
สบายดีป่ะลูก
น้องน้ำข
จับจับจับิ
งม่วนบ่ล่ะ ม่วนบ่เที่ยวสวรรณเขต
โดยเบามั้ง
ม่วน <laughs> จักม่วนยัง <laughs> ม่วนขี่รถบ่ล่ะ
ทันหอดโตเมืองสวรรค์สาม
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองสวรรณเขตเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังมุ่งหน้าพี่น้องมุ่งหน้าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองสวรรณเขตเนาะ
แม่
เพราะว่ามาเมื่อคืนนี่ก็ไปพักอยู่เฮือนเจเพิ่นเจอำมาลาเพิ่นเนาะ
แม
เพิ่นพั
่
กอยู่หันคืนหนึงพี่น้องพอมันค่ำเด้
มันความย่านบ่จักทาง
โอดิ แม่นแม่นว่าสิไปเลยก็ยามมาจักทางก็เลย เพิ่นก็ให้นอนอยู่หันก่อนเนาะ
แม่น
ก็เลยพอเขาก็กำลังออกมาจากแต่เฮือนเพิ่นนี่แหละ ออกมาได้หลายกิโลแต่แหละเขาก็บ่จักทางพอดี
แม่น
ให้เพิ่นพาไป
อันนั้นเป็นรถข้างหน้าเป็นรถเพิ่นเนาะ อันนี้ก็เอื้อยเนาะสบายดี
สบายดี
ไปขี่ฮอดใช้แหละขี่ไปเรื่อยๆนี่แหละเอ้าบ่จักเลย
เพิ่นก็
เป็นบ่
มาหลายคนพี่น้องเพิ่นก็ปูวันนอนให้คักแน่เมื่อคืนนี้
ก็ขอบใจเจอำลาเพิ่นหลายๆเนาะ
เพื่อน
เพิ่น
แม่น
<coughs> นี่นะให้
ตอนรับ
ตอนรับในที่พักอาศัยนี่ก็เลี้ยงเขาอีกสองคาบเนาะ ตอนเช้าตอนแรก
แม่น กินข้าวแล้วจังได้ออกมา
กินข้าวแล้วจังไหนออกมาข้าวเช้าฮะ กำลังมุ่งหน้าไปตัวเมืองสวรรค์นี่แหละมา
ก็ปลูกข้าวโพดได้
ท่านฮอดสวรรค์นะพี่น้องฮอดแต่แข้งสวรรค์แต่ว่าท่านฮอดที่ตัวเมืองสวรรค์เนาะแต่ว่าเฮาแวะผู้นั้นแวะผู้นี้
แม่
นี่ก็จักสิไปแวะไปแต่พี่น้องก็ติดตามไปเนาะ โอ้มีนาแซงเลยเนาะแถวนี้เนาะ
มีเห็ดเพาะ
เป็น น้ำคลองเลย
ก็
จุกมาจากน้ำคลอง
เขาปลูกหญ้าเหมือนบ่
เขา
แปลกหูแปลกตาบ่เคยมาก็ได้เห็นพี่น้อง
แปลกตาอยู่ไหน
บ่ได้เป็นตาม่วนเนาะแถวนี้
มันแก้มคลอง มันไก่ฟังไทยนั่นนี่ แม่นมาสุก
แม่
เออ
ภาคของเมืองเป็นฝั่งไทยนะพี่น้อง
อำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญเนาะ
อำนาจจะเดินเนาะ
เออ
<laughs> เสียง
โอ้ของไงนะ
โอ
ห้องใหญ่เนาะ โอ้ ไปหน้าแซ่
โอ้เพื่อนนั่งนี่เฮ็ดใต้ดินมาเนี่ย ใต้ดิน
ปลูกเขาปลูกข้าวโพดพี่น้องเอ้ย
แล้วนี่ก็
ได้ข้าวโพด
แม่
เนาะ
เนาะซื้อกระโพดเมื่ออันเพียง
เห็นบ่เนาะ
หรือว่าเขาปลูกหญ้าเออเขาปลูกหญ้าเห็นบอก
ยาจะให้มากระโพด
ข้าวโพด
โอ้
เอางัวมันคือบ่กินจ้ะ
เอาก็ปลูก
เขาผูกมัน
เอาเขาคือบ่เห็นหัวซะ
เอามาจักตัวนี้ไปทำ
แต่
โอ้
เอง
อันนี้เขา
เมืองนี้เมืองนี้เฮ้ยเตี้ยเมืองนี้น้องปลาโคกน้องหน้า
โขกน้องหน้าโขกน้องหน้า
นี่เบื้องนี่ก็งามแต่
ผักนอ
โอ้
จำสิบ่เคยมาเนาะ
อุดมสมบูรณ์นี่ไรแถวนี้เนาะ
เห็นแค่นี้ก็ยังกันดีนะ
แม่มันแปลกหูแปลกตาเด้เราบ่เคย
แปลก
โอ้ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
มา
มันแปลกหูแปลกตาก็อยากถ่ายเบิ่งอะนะอยากถ่ายการเดินทางยังให้เบิ่งอะนะ
แม่
โอ้มีครัวอีกได้ทางหน้า เพราะว่าทางก็ สร้างบ่ทันได้เสร็จปานใดนะเบิ่ง
โอ้ตกใจเลยดิ แม่น มันจะมี
จะมีหวยลาย
ห้วยหลาย
ว่าเขาสร้างครัวเขาต้องใช้เวลาอะไรนะ
แล้วก็รถก็เที่ยวบ่หลายปานใดเนาะ
มันจะเนี่ย เออ
รู้สึกว่าขี่มานี่
บ่ค่อยมีมันบ่เป็นเส้นทางหลักเด้
แม่นๆ
มันเส้นทางใหญ่
มันเส้นทางในบ้านเนาะ
เออ เส้นทาง
ปานนั้นยังดีปานนี้เด้อพี่น้องเอ้ยความพัฒนาของเขา
โอ้รถจกปุ๊
แถวสะหวันนะเขต
เคยเห็นรถจกแต่เนี่ย
อันนี้แม่นข้ามขัว
เห็นเมื่อกี้รถจกละ
เดี๋ยวจะจับ จับไป
ถ่ายไกลๆ
ไม่รถจกครับ
โอ้เขาสาง
สองเวียนเนาะ
ครัว
โอ้
ป้าข้าวนี่มึงเนี่ยเขาปลูกเนี่ยอ่ะเบื่อ
บอกแน่ค่ะ เห็นอยู่บ่ดิเนาะทางขายทางข้างข้างข้างๆมือเนาะ
ครอบครัวยากระเด็ดกอดของเขาเนาะ
ได้อยู่เนาะ โอ้ว้าว
โอ้นี่น้ำคลองนี่
นี่น้ำคลองอินเดียฟังไทยอินเดียฟังไทย
แม่นบ่ เออฟังไทยบ่
แม่
อยากไปฟังไทยเนาะ
อำนาจเจริญ
อดีบ่
อ่า
เออหันแหละประเทศไทย
ยัง
ประเทศไทยโอ้ไกลๆเนาะ
มันไปเดี๋ยวกู
ไก่
ด้อยขามปะ
โดด
ไปแล้วไหม
บ่มีด้อยขามไหม
ตอนนี้เขายิงตาย
เอาไหมร้อยวิว
เรียนหัวจัง
มีผู้บุกรุก
ลอยดัน
เนี่ยเฮาอัน แคบๆ
แต่พ่อว่าเขาจังปูยางเนาะเขาจัง
โอ้บรรยากาศอยู่เมือง
แม่น้ำโขงอันนี้จังหวัดอำนาจเจริญ
นั่นอันนี้ทางนี้เนาะ
เพราะว่ามันไก่ฟังไทยเขาก็เฮ็ดทางดีๆเนี่ยนะ
กำลังสร้างครัวปะ
เนาะ
แม่
ทางกลางครัวตลอด
คน ส่งขนส่งสินค้านี่
เออทางขนส่งสินค้าแหละ
ครับประเทศ ไปแล้วก็เดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ
เดินทางต่อพี่น้อง ตอนนี้ฮะ กำลังอยู่เมืองไชยภูทองอยู่พี่น้องแม่นนั่นนี่ ตัวเมืองไงเนาะ
เอ้ยบุญเนาะ
แม่นนั่นนี่ เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต หรือว่ามัน แม่นบ่เลยตัวเมืองครับ
เออ
คือสิแม่นเนาะ
ตัวนี้แหละตัวเขาขี่เนี่ยตึกตึกตึกอย่างนี้
เพื่อนพัก
มีเงินฝากเสยเนาะ
อืม
ก็มีนะ
มันพักท่านเด็กๆเนาะ
กำลังสร้าง
เบืองดังที่นุ่งผูก
โอ้ป๊าด
ผูกอลังการคืออย่างเนาะ
มาดูลาแท้
เนาะ
ป้าบอกเอง ว่าแห้งสู้แขวประตู
เป็นว่า
เป็นพอดาวอมซื้อค่ะ
โอ้มาปลา
อยู่เลย
นี่
แต่ว่าคือบ่มีโดดเนาะ
โอ้อนุสิตก็มีเฮ้ยผ่านมาทางนี้เซ้ย
คือบ่มีโดดมีด่างเงียบชิบเลยเนาะ
ของฝากเขาก็ได้แล้วฮะ
เป็นทางอย่างเนาะ
อ่ะ
โอ้คนจีนนั่นเนาะ
เด้อ
สวัสดีพระเจริญไป
ให้ว่าเพลง
บ่ค่อยมีคนเนาะบ่ค่อยมีรถบ่มีรางเนาะ
คือกันครับ
บรรยากาศแบบ
เมืองบ่ใหญ่นะ เมืองใหญ่ปานใด ไปแล้วไปเบิ่ง
น้อยมึงเนี่ยป้า
โอ้
โอ้ต้นตาลหลายเนาะแต่นี่เนาะ
กระหมอนเนาะ
แต่ก็ต้นน้อยๆเดี๋ยวๆเอาเนาะ
อืม
เออ
เออ
จะมาเป็นแบบ
มันคือมีแต่กบเนาะ
มีเบิดเถอะ
คือเขาปลูกนี่เนาะ
แล้วก็ปลูกไว้
เขาปลูกโอ้
เขาผู
ว่าเขาว่ามันร้ายแล้วเขา
อ๋อเสียดายผู้เฮ้ย
เต็มแค่นะ
ทำเป็นสวนเลยเนาะ
เออ
ทำเป็นสวนแบบว่า
ทำเป็นสวนตาลเนาะ
เออ
เขายังเขา
เข้าไว้เห็ดน้ำตาลเห็ดน้ำตาล
ฮะ
เออ
เอาหยอดตาลเลย
ว้าดลม
ว่าขึ้นอะไรอยู่แถวไหนเขาขึ้น
เวลาพ้นมาแห้งคืออย่างนี้เนาะ
เออ
มันสิอ่อนคือกบขาวจ้ะ
โอ้เห็นเอียงกับสายเนาะพอเนาะ
<laughs>
อ้าว
แปลกตาดี
ทางร้ายมารถทางร้ายไปสิเปิดตา
ก็เคยเห็นอยู่ดอกต้นตาลแต่แบบว่าเห็นในลายเนี่ยมันก็งามดีเนาะ
อืม อ่ะนั่นยังมากุ๊ก
ยินดีตอนครับก็ชื่อยังบ่ถาดโพนบ่
นี่ไง
พระธาตุโพน
โอ้เขาจะมาถอดถาดโพนบ่
โอ้เขาจะพาเข้าไปถาดโพด
แม่ถัดโพด
โอ้ เอาแม่ถาดโพนบ่เนี่ย
ไป
เออ
อืม
บ้าน
โอ้
ธาตุบ้านโพนธาตุ
โอ
นั่น้วันนี้เขาจะมาถาดโพด
แม่นนะ
เออ
โอ้ โอ้ ถาดโพด สีขาวๆหันตะวัน
บ่จักคือกัน
ถาดอีกข้างเอา
เราเคยมาพอดีไปเบิ่งเคยมาเทื่อหนึ่ง
บ่มีไผเคยมาเนาะ แม่นเนาะ
เจอไว้หน่อย
ชื่อ
ทางเขาเนี่ยครับ
ตัวนี้มันจะเป็นทางลัดทางเขา
จักหน่อยหอดเนาะ
นะ
เออเจมาดาเพิ่นพามาเที่ยวถาดโพนพี่น้องเอ้ย
ฮอดแล้ว
คือแบบ เพิ่นพามาแวะถาดโพนก่อนว่าซะ ผมพามาเบิ่ง
สร้าง elephant elephant
พามาเบิ่งถาดโพน
มึงก็จะฉิบกันเห็นมึง
จอดรถอยู่นี่
เอาเสื้อสูทนะ
เออ
โอ้เห็นเด้เนาะ
เอาไหม อย่าดีวะ
เอาไปไปไปก่อนไปอีก
เออถาดโพน
โอ้ยจักเนาะ
พี่น้องวัดบางใหญ่ๆหนึ่งเนาะ
พี่น้องว่าไหนก็ว่าหอดแต่
ก็เป็นวัดที่ว่ามีชื่อเสียงเติบในลาวเนาะในวัดเนาะ
แล้วก็ เออ
สวรรค์เนาะ
เออ
เนื้อ
อ้าวมึงกูเคยเห็นกูก็ได้เห็นสู่
แบบว่าไผมาสวรรค์ก็ต้องได้มาแวะว่าซั่นซะเนาะ
เว
พระธาตุโพน
เคยมาจากเตือ
เอ้ากูบ่เคยเห็นจักเทื่อเลยค่ะ
นี่แม่นเนาะ
คันให้คอยมาเดี๋ยวเขาไปจักสำนักงานเขามา
เออ
มันอยู่แบบในๆพี่เนาะ
โอ้เป็นครั้งแรกที่ได้มาคือกันข่อยก็เลยโอ๊ยตื่นติด
ลงก่อนได้ไหม
ไปลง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 เอาแมสเอาแมสเอาแมสเนี่ยเอาแมสเนี่ย
ไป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 
แมสเด้อ
แมสแมสแมส
โอ้ยดูข่อยจะมาบ่ได้เก่าผมจบๆงามๆ ปะ
อีตอนนี้กลับมาเนาะพี่น้อง
ว่าก็บ่ได้ใส่เอา
ฮะ
มาเจมาคอยจะจับให้ฮะคอยมาเนี่ย
บ่ใช่บ่ชุกย้ำให้
มือมานพอได้มาน
เออให้มาซุกไป
พอได้มือมานพอได้จับ
จับจะได้จับจะได้ก็ได้หรอ
บ่เอาตัวสั่นพอแล้วตัวยาวมันหกตัว
ตัว สั่นนะ3 ตัว
มันจะซื้อง่าย
ตัวนี้นะ 6ตัว40 ล้านจะเสียเท่า40 ล้านคุณบอก
เอาหกตัวเนาะ
หกตัวมันซื้อยากไปว่า
แน่นเหรอ
ซื้อยากซื้อเลขหกตัวเอา
เอาสามตัวเหรอ
เอาหกตัวนะ
สาม
เอาสามตัวทีเนี่ย
สามตัวแหละ
แปรถาดโพนพี่น้องเลย โอ้ ครั้งแรกเลยพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตได้นี่ที่เคยมาถาดโพนนี่พี่น้อง เคยเห็นแต่ในหูปเนี่ยอันนี้เนาะเขามา อะไรมาเห็น <laughs> เออเป็นถาดแน่นี้เนาะ เป็นถาดเก่าแก่เนาะพี่น้อง อือ ใช่เอาไปไหว้ใส่
แต่ถ่ายคลิปลง TikTok ให้ก่อนเลยโอ้ยว่าแล้วหอดอันพระธาตุอีหยัง
ฮะ มาหอนมาเถอะ
พระธาตุอีหยังเนาะ เออแบบ
เออ
หนาว
ขึ้นมาเถอะวะ โอ้เพิ่นจูดอยู่นี่
หนาว
จูดอยู่นี่เนาะ
สะออนคนใส่กางเกงขาสั้นเพิ่นบ่ค่อยหนาว
หนาวหนาว
แน่ เหมือนกันนะ เอ้า
มาลาพอถือตัวนี้นี่ลาถือตัวนั้นนะ จะไปไหวบ่เด็กฮะ ฮะ ไป เอ้ย ไป <coughs>
ผู้ใดเขาสุด
เมื่อนี้นะสภาพเขา ไปดูไป เฮ้ย
ถ่ายหูหอยแน่เด้อ
ฮะ
ถ่ายหูคือคันบักเวงก่อนเถอะ
ฮะ
ถ่ายหูคือข่อยดูกับลูกคือคันบักเวง
ปลดเกิบเป็นตีเฮ้ย
โทษเกิบไม่ลูก
ปลดเกิบลูก เออถอดวันนี้แหละ ถอดดอก เออไป เออเป็นไหวแบบนี้เนาะ พี่เฮ้ย
ได้นะ เออถูกแล้ว มาถ่ายรูปให้ก่อนเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปให้ก่อนสินั่งลง
ฮะ
มานั่งครับ จับโทรศัพท์มา
ใช้โทรศัพท์อีกครับ โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาลงมาสั่ง
อ่ะ
โทรศัพท์เราอยู่ผู้เฮ้ย
พี่ชาย
เราล็อกรถไปไปไป
โอ้ยถือคักคักคัก ถือคักคักถือคักคักเปิดคักคักคักไปว่าง
ว่า
ว่าง
เออ
แล้วก็อันนี้ อันนี้ใส่ดิ อ่ะชูใส่หัน ใส่หัน เออโอ้ถูกถูกถูกเก่ง
ใหม่ตัวเองนะลูก
มาไม่เอาไหนมาไหนมา
ให้แม่เสียบให้เออ
เอ
อืม
เอค่ะนั่งกับแม่ดู
เออ
เอาว่างค่ะกันนะ มามาถูกจ้า
เออ ครั้งแรกพี่น้องเลย <laughs> มาถาดโพน
อ่ะดูคืน อ่ะพวกพูดกันทุกสู้ ดาบมุกมา อ่ะถูกจาเดี๋ยวละปะ
ไป
จาเดี๋ยวแล
จะเลยพ่อ้ไป
ว
แต่เขาย่างเวียนก่อนเนาะ
หมอนี่บ่ได้วุ่นนะหมอนี่
อ๋อแม่กันเสีย แต่ เดินยังเดินเวียนรอบ
ยาม สงกรานต์เขาเจ้าสิออกอันเจ้าแท่นของเรืออยู่ข้างในออกมาส่งเบิดไหน
โอ้มีพระอยู่ข้างใน
ผ้าเก่าๆไหม
โอ้
เกี่ยวออก ออก
นั่น
จะลูกคล้องดังปะ
นั่น
ฮะ
ลูก เรียนแรกจะมาลูก
กินข้าวเลยว่าล้างมือแล้วมันถึงจะล้าง
จักรอบแล้วนี่
สอง
สองอีกหอมหนึ่ง
เออ
สาธุขอให้ถือเลขหกโตขึ้นมาดอนเด้อพอดีมีรถขี่มาสวรรค์
บาดเอ้ย
จังสิได้มาดูเนาะ
เออจะขี่มาดู
เห็นแล้วตัวหนึง
เห็นแล้วบ่
เห็นตัวหนึงแล้ว
เลขยังกันน่ะ เลขแปด เลขแปดเลขแปดเด้อสารุ่นเรียกครับ
เลขแปดเออ
หาน้อยเด้อหาน้อยหาน้อยขอหาน้อยนี่นะ
เจมาระเด้อเนี่ย
มื้อนี้วันหยังวะ
ก็หาครับ
มันอยู่วันที่อื่นเลขออก
วันอาทิตย์ มีแต่ฮานอยเนาะ
หาน้อยบ่หาน้อยกับเล็กลาวเด้อ
เด็กเราบ่อื่น
ห้าน้อยก็คอได้สี่จากโมงเจ๊
5 โมง
บนหรือล่าง
ทั้ง5 โมงทั้ง6 โมงออกตัวเก้านี่ครับไปประมาณนี้
ออกตัวเก้าวนไปวนมาก็คือเลขลาวออกมือก่อนนั่นบ่ ศูนย์บนศูนย์ล่างนั่น มีแต่ศูนย์กับศูนย์
เป็นพระธาตุเก่าแก่เลยเนาะ
แม่น ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
เพิ่นว่ามีกระดูกพระพุทธเจ้าอีกแล้ว
ฮะ
เขาจะเอามา
เออ
เขาจะแบ่งมา
ตามนะกะกราบ ขอไปอันนี้ เบิ่งไปกราบก่อน เอา ไปกราบเพิ่นก่อน กราบ สักการะเคารพเพิ่นก่อนติ มันเป็นสาเนาะอยู่นี่เนาะ
เจ๋งจังเลยที่เที่ยว
เป็นสาเนาะอยู่นี่เนาะ ฮะ
ที่เที่ยวเนาะ
โอ้ ปลาอีหยังเฮ้ย
ปลาดุกติ
ปลาตะ
ปลาสวายติบ่
ปลาดุก
ปลาดุก
โอ้ ตัวมันโดดขึ้นมากินเหรอบ่
มันคือตัวใหญ่ตัวดีเด้อ
อ๋อ
ของบ่ได้
ไปซื้อแนวนี้มาวาน ไปซื้อแนวนี้ดู เอาเงินนี่ ซื้ออยู่ไสล่ะว่า
หืม
ไป
เอา
ไปเอา
โอ้ น้อยๆ แน่นอนแท้ แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ โอ้ ของเขา ของสาวลอย ฮะ
สรุปอยู่นี่
โอ้ สาวลอยเป็นรูป โอ้ รูปร่างขนาด รูปใหญ่ๆ วะฮะ มันดังอยู่วะ รูปใหญ่ๆ
เจ้า
ไอ้นอนบ่ถึงหรอก
โอ้ย
ไอ้นอนก็ออกติเลย
ฮะ เอา
เข้ามาเลยดูตัวนี้สิ
โดไปซื้ออันนั้นโด
เออ รูปจะได้กระดัง
มันใหญ่เหรอ
ตอนนี้พวกเราก็สิพากันเดินทางต่อเนาะพี่น้อง เพราะว่าผมมาแวะแบบว่าสักการะเล็กน้อย แล้วก็ถ่ายรูปใส่ห้อย <laughs> เพราะว่ามาฮอดจอดตึงอะนะ แล้วก็สิพากันเดินทางต่อเนาะ
ไปมาสวรรค์ก็บ่พลาดเนาะ ต้องได้มากราบไหว้พระธาตุโพนก่อนเนาะ
ไป มันหนาวหลายพี่น้องเอ้ย มันลมเนาะ หนาวซะ ไป